สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
กลับมาพบกันช่วง 2 ของคนเป็นข่าวนะครับ ยังคงอยู่กับผมเดชาครูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพลานะครับพร้อมด้วยแขกรับเชิญของผมรองจุกท่านสังเวียนบุญโตนั่นเองนะครับต่อเนื่องกันถึงเรื่องราวของโครงการ Sport Hero สักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้พูดคุยต้นกำเนิดของโครงการไปแล้ว ได้ฮีโร่ไปแล้ว สานต่อฮีโร่ตรงนี้ยังไงครับ
ครับ ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าการพัฒนานักกีฬา ทุกชนิดกีฬา รวมทั้งกีฬาโครงการ Sport Hero พอเราได้นักกีฬามาแล้วเนี่ย เราต้องมองว่านักกีฬาแต่ละชนิดกีฬาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากีฬาไปทางไหนได้บ้าง
นะฮะ
แต่สิ่งที่จะเข้ามามีส่วนช่วยในการพัฒนา เราจะต้องพร้อมทุกด้าน ไม่ว่าแต่ด้านโภชนาการนะครับ ด้านจิตวิทยานะครับ
อืม
ด้านผู้เชี่ยวชาญ และด้านตารางการฝึกซ้อม สิ่งที่เราต้องสานต่อต่อไปเนี่ย นักกีฬาเราต้องยอมรับว่าการแข่งขันเป็นแมตช์หัวใจสำคัญของแต่ละชนิดกีฬา
ใช่
ในเมื่อเราจัด ranking เสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีแมตช์การแข่งขันหรือการฝึกซ้อม ระหว่างชาติระหว่างประเทศด้วย
อ๋อทดสอบระหว่างในระดับนานาชาติก็คือ
ถูกต้องครับ
ทัวร์นาเมนต์ใหญ่เลย
ใช่ครับ เราต้องยอมรับว่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่นี่มันก็ต้องทำงานร่วมกับสมาคมกีฬา สมาคมกีฬาต้องเป็นหาแมตช์ต่างๆ ในต่างชาติ ซึ่งในการใช้จ่ายงบประมาณในการเดินทางไปร่วมการแข่งขันนี่
ครับ
ก็ 50-50 สมาคมกีฬาอาจจะดูแลค่าที่พัก โครงการ Sport Hero ดูแลค่า เดินทาง
อือหือ
ค่าเที่ยวบินไปกลับนะครับซึ่งเราก็จะมองว่าประเทศโดยเฉพาะในปี
ครับ
58 นี่ ใน AEC ประเทศอะไรเก่งกีฬาอะไรบ้าง
อือหือ
เราจะต้องมองไปถึงขนาดนั้นว่าเราต้องเอานักกีฬาเราไปเชื่อมสัมพันธ์กับนักกีฬาต่างชาตินั้นๆ
อืม
เช่น เวียดนามเก่งอะไร
ฮะ
เราก็ต้องเอากีฬาของเราเนี่ยเข้าไปสู่ เวียดนาม เพื่อไปทำการแข่งขันร่วมกัน และอาจจะไปทำการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ด้วยกัน 15 วันหรือ 10 วันนะครับ
ฮะ
แล้วก็เวียดนามก็เชื่อมโยงมาที่เรา เพราะฉะนั้น
เขาก็ส่งนักกีฬามาเราเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องเราก็ต้อง
อ่าฮะ
รองรับได้ เราจะรองรับได้ต่อเมื่อหนึ่ง สนามกีฬาที่เรามีอยู่ ที่การกีฬาดูแลอยู่
ฮะ
ต้องพัฒนาให้ได้ตามที่สหพันธ์รองรับ เพื่อจัดการแข่งขันระดับนานาชาติได้
อืม
เพราะ คงคิดได้ยากว่าต่อไปเราคงไม่ต้องไปสร้างสนามกีฬาเพิ่มเติม แต่เราต้องใช้สนามกีฬาที่เรามีอยู่นี่
ฮะ
พัฒนาให้ได้รับการยอมรับให้ได้รับ ให้เป็นไปตามหลักกติกาสากลของกีฬานั้นๆนะครับ
อืมครับ
รวมทั้ง 31 จังหวัดที่อยู่ในชายแดนทั้งหมด
ฮะ
เราจะต้องไปดูแล้วว่าระนอง ตั้งไล่ลงไปแต่ตั้งแต่ระนองสงขลาไล่ขึ้นมาทั้งหนองคายอุบลอะไรต่างๆพวกนี้
อือหือ
ถามว่าเขามีสนามกีฬาอะไรที่สามารถพัฒนาให้ได้มาตรฐานได้
อือหือ
เพื่อปรับปรุงให้ได้มาตรฐานเพื่อรองรับเพื่อนบ้านที่จะเข้ามาเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน และนักกีฬาก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นนะครับด้านจิตวิทยาก็จะดีขึ้น
อืม อืม ครับ
ประสบการณ์ในการแข่งขันก็จะมีมากขึ้นการฟิตซ้อมก็จะมีอย่างต่อเนื่องโดย
ฮะ
ไม่ขาดนะครับ
ผลงานในปีนี้นะครับปี56เนี่ยพูดถึงว่าในนักกีฬาที่อยู่ในโครงการ
ครับ
Sport Hero ผลงานโอเคไหมฮะหรือว่ายังอยู่ในขั้นที่ว่ายังไม่น่าพอใจหรือว่า กลาง
ถ้าถามว่าผลงานของนักกีฬาโครงการ Sport Hero ถ้าภายในประเทศ โอเคนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากแต่สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้หมายถึงว่าซีเกมที่พม่าเด็ก Sport Hero ไปกี่คนจะต้องได้เหรียญกี่เปอร์เซ็นต์
ๆนี่แหละ ไปเยอะไหมฮะวันนี้
ก็ไปเยอะเรามองไว้เลยว่านักกีฬาของ เมืองไทยส่งไปทั้งหมดเท่าไหร่ไม่ทราบแต่นักกีฬาโครงการ Sport Hero ต้องไปไม่น้อยกว่า 60% ของนักกีฬาทั้งหมด
อ่าฮะ
นะครับที่เขาร่วมกันในกันและในขณะพอเรามองที่ซีเกมแล้วเราต้องมองเอเชียนเกมที่อินชอนหรือว่ามันจะต้องต่อไปถึงไหนและสรุปสุดท้ายคือเราตั้งเป้าไว้ที่โอลิมปิกเกมว่านักกีฬาโครงการ Sport Hero จะได้มีการพัฒนาไปถึงนั้นไหม
อื
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าห่วงนะที่ท่านรองพูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณที่ได้รับมาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยผมมองว่าไอ้110
ครับ
ล้านบาทเนี่ยมันน้อย
เข้าใจครับ
จะทำยังไงให้มันได้มากกว่านี้ไหม
คือตอนนี้การเสนอของงบประมาณในแต่ละปี เราต้องมองดูที่ผลงานของโครงการเราก่อนผลงานของนักกีฬาเราด้วย ถ้าผลงานของนักกีฬาเราดีขึ้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องวิธีการของงบประมาณก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามตัวชี้วัดของเรา
อ่า
นะครับก็มีโอกาสที่จะเข้ามาได้
ผลงานดีนะฮะ
ครับ
ต่อรองกับเขาได้ขอตัวเลขมากขึ้นได้อ่าฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ตอนนี้ผลงานเราเนี่ยเราต้องมาคำนึงถึง บุคลากรของเราก่อนผลงานของเราก่อนว่ามันจะดี มากน้อยเพียงไร
อือหือ
นะครับและประเด็นต่อมาก็คือเราต้องยอมรับว่าการกีฬา ช่วงนี้กำลังดำเนินการแก้ไขพรบการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งกำลังจะเข้าสภาอยู่แล้วนะครับ และในนั้นมันมี เงินภาษีเหล้าบุหรี่ด้วย
อือหือ
ในแต่ละปี ปีละ 2% ถ้าปีละ 2% ปีหนึ่งก็ประมาณ 3,000 4,000 ล้านเราก็ต้องมามองแล้วว่า 3,000 4,000 ล้าน
โอ้โห
นักกีฬากลุ่มไหนจะใช้บ้าง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมามองทั้งระบบทั้งประเทศ
ครับ
สมาคมทำแผนมาสมาคมก็ไม่ว่าแต่สมาคมกีฬาจังหวัดสมาคมแห่งประเทศไทยหรือโครงการที่สำคัญสำคัญของเราหรือหน่วยงานต่างๆที่มีตัวเชื่อมในการพัฒนานักกีฬาไม่ว่าแต่กรมพละไม่ว่าแต่สถาบันการพละศึกษา
อือหือ
อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องมา กรรมการต้องมานั่งคิดกันละ
อือหือ
ผมคิดว่ามันมีทางออกเยอะแยะ นะครับ
อือหือนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ถ้าลองมองไว้ถ้าหากว่ามีโอกาสได้เป็นผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็คงจะต้องทำตรงนี้ให้มันเป็นเด่นชัดมากขึ้นกว่าเดิม
ครับจริงๆแล้ว ระบบการบริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยนี่ งบประมาณก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่กระบวนการระบบต่างๆ ก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งแต่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ เพราะว่าบุคลากรกีฬานี่มันมีหลากหลาย มันไม่ใช่ว่าการกีฬา องค์กรเดียว
ฮะ
มันมีสมาคมแห่งประเทศไทยมีโอลิมปิกใช่ไหมครับมีสมาคมกีฬาจังหวัด
อือหือ อืม
มีคณะกรรมการกีฬาจังหวัดและองค์กรต่างๆที่ส่งเสริมสนับสนุนกีฬาไม่ว่าแต่หนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจแรงต่างพวกนี้
ฮะ
มันจะต้องมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันแต่มันจะเชื่อมโยงได้ไง เพราะการกีฬาเป็นผู้ประสานเป็นตัวเชื่อมถ้าการกีฬาไม่พัฒนาตัวเองที่จะมองไปข้างหน้าว่าต่อไปสังคมการกีฬาเป็นยังไงแล้วนะครับ
อ่า ครับ ผมมักจะได้ยินมาว่าเรื่องของงบประมาณของกีฬาเนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบของกระทรวงอื่นๆแล้วเนี่ยเขามักจะบอกว่างบกีฬาเนี่ยโอ้กีฬาลูกน้อยๆได้มีแค่นิดเดียวเองไม่ค่อยพอใช้เท่าไหร่เขามองกันเป็นอย่างนี้ถ้าลองมองไง
ครับ ครับ ถ้าถามผมอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเลือกจากหนึ่งเคยเล่นกีฬามาด้วยใช่ไหมครับสองอยู่ในต่างจังหวัดทำกีฬามาตลอดนะครับ
ฮะ อืม
คำว่างบประมาณเนี่ยผมว่าเท่าไหร่มันก็ไม่พอ
อืม
แต่กระบวนการต่างหากว่ามันจะพัฒนากีฬาให้ได้ยังไงให้ได้มีมาตรฐานให้มากขึ้น
ครับ
เพราะกีฬาที่แท้จริงกีฬาที่แท้จริงจำนวนคนที่แท้จริงและสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาที่แท้จริงคือเรื่องอะไร นะครับ ผมว่ามันสามารถที่จะก้าวจะเดินก้าวไปด้วยกันได้นะครับ
อืม ครับผม
แล้วยิ่งปัจจุบันเปิดโอกาสให้เอกชนเปิดโอกาสให้สมาคมซึ่งเป็นนิติบุคคลสามารถที่จะไป ค้นหางบประมาณด้วยตัวเองได้นี่ถ้ามาพัฒนาที่แท้จริงผมว่ามันไปได้รวมทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ต้องปรับระบบวิธีการในการทำงานว่าต่อไปสมควรจะทำยังไง เพื่อให้มันก้าวทันสังคมกีฬา
อืม
ในระดับโลกเขานะครับ
อืมใช่นะครับผมพูดถึงเรื่องของการกระบวนการสรรหาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้เข้ามาแล้วล่ะที่จะเข้าสู่กระบวนการสรรหาขั้นตอนเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังนิดหนึ่ง
ได้ครับ คือขั้นตอนกระบวนการสรรหาเนี่ยหนึ่งตั้งคณะกรรมการสรรหาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็รับสมัครก็จบไปแล้ว
ฮะห้าคนเนี่ยนะเรียบร้อยแล้วผู้สมัคร
ต่อไป ใช่ครับเรียบร้อยไปแล้วครับต่อไปก็ตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จก็กำหนดสอบภาษาต่างประเทศวันที่9นะครับ
9 ธันวานี้นะครับนะฮะ
ครับใช่ครับ แล้วก็ตามโปรแกรมเดิมก็คือ 17-18 เสนอวิสัยทัศน์ ว่าแต่ละคนจะมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนากีฬายังไงนะครับมันก็จะมีขั้นตอนตอนนี้แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นอยู่ที่คณะกรรมการสรรหานะครับ
อือหือใช่นะครับจะใช้เวลาในการกระบวนการสรรหานี่ยาวนานขนาดไหนครับ
คือเวลาที่แท้จริงมันอยู่ที่คณะกรรมการจะเป็นคนกำหนดนะครับอาจ จะ สั้นหรือยาวหรืออะไรก็อีกเรื่องหนึ่งครับอันนั้นเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่าคณะกรรมการสรรหาเขาจะให้เสร็จสิ้นภายในวันไหนครับ
อืมฮะก็เท่าว่าในปีหน้าปี57เนี่ยได้ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยคนใหม่แน่นอน
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
นะไม่น่าจะเกินเดือนมีนามั้ง
ตามกรอบ มกรานี่ก็น่าจะทราบ
มกรานี้น่าจะได้แล้วนะฮะนะครับผม
น่าจะทราบ
ในส่วนลึกๆของท่านรองจุก มั่นใจไหมครับ
คือ ผมลงสมัครถ้าถามว่าผมมั่นใจไหมผมก็มั่นใจนะครับมั่นใจคือคำว่ามั่นใจคือมั่นใจในวิธีการในการทำงาน
อือหือ
นะครับในการทำงานแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าตัวเราก็ไม่ได้ว่าเก่งทุกเรื่อง เราต้องยอมรับ
ครับ
เราก็มีบางส่วนที่เรายังด้อยแต่ส่วนที่เราด้อยนั้นเราก็ต้องมามองว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ส่วนด้อยของเราเนี่ยสามารถจะควบคู่ไปกับจุดเด่นของเรา
อือหือ
นะครับ
นี่นะฮะต้องสู้กันต่อไปว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับได้ครับ
กับท่านรองอีกสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองมนตรีแล้วก็ท่านรองสกล
ครับ
ได้พูดคุยกันอะไรกันบ้างหรือเปล่า
คือ ทั้งสามรองนะครับที่ลงสมัครนะครับ เป็นเพื่อนกันที่เกษียณไล่เลี่ยกันผมกับรองสกลก็เกษียณพร้อมกัน
ครับ
รองมนตรีก็เกษียณหลังปีหนึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งเป็น ผมกับรองกลก็เรียนมาด้วยกันตั้งแต่มหาสารคามท่านรองมนตรีกับรองสกลก็เรียนมาด้วยกันก็เปรียบเสมือนเพื่อนกันนั่นแหละนะครับก็พูดคุยกันหยอกล้อกันเล่นอยู่เรื่อยซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจว่าสามคนใครขึ้นมาเราก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
อือหือ อือหือ
เพียงแต่ว่าพอเราขึ้นมาแล้วเราก็มาดูกันสามคนต้องช่วยกันทำงานอยู่แล้วถ้าเราไม่ช่วยกันองค์กรก็ไปไม่ได้
อ่าฮะ ก็ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่ง3คนถ้าหากว่าได้เป็นผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยอีก2ท่านพร้อมที่จะร่วมดำเนินการพร้อมที่ช่วยเหลือทุกเมื่อ
ครับ ถูกต้องครับ งานต้องเดินคู่กันไปตลอดครับ
นะครับผมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่แฟนๆกีฬานั้นนะฮะคงจะหายข้องใจนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีนี่อาจจะดูว่าเอ๊ะคนหนึ่งได้แล้วอีก2คนนี้จะเป็นยังไงจะอยู่ทำงานร่วมกันหรือเปล่าอันนี้ยืนยันว่าทำงานร่วมกันแน่นอนครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายครับท่านรองจุครับคงจะต้องฝากไปถึงบรรดาแฟนกีฬาที่
ใช่ครับ ครับ ครับ
ให้กำลังใจแล้วก็จับตาดูการทำงานของการกีฬาแห่งประเทศไทยกันสักหน่อยครับว่าอยากจะฝากอะไรครับถึงบรรดาแฟนกีฬากันบ้าง
ครับก็ต้องยอมรับว่า แฟนกีฬานะครับ ในหมู่กีฬาทั้งหมดประชากรกีฬาทั้งหมดไม่ว่าแต่ผู้ตัดสินนักกีฬาผู้ฝึกสอนองค์กรกีฬาไม่ว่าแต่สมาคมนะครับก็อยากจะฝากว่า ปัจจุบันที่เราพยายามจะพัฒนาวงการกีฬานี่เราคงไม่สามารถที่จะพัฒนาเฉพาะ องค์กรเฉพาะนักกีฬาได้การกีฬาเองก็ต้องพัฒนาระบบรูปแบบในการทำงานให้มันสอดรับกัน
ใช่
ปัจจุบันที่ผมเข้ามาอยู่ตรงนี้ผมไม่เคยมองเลยว่าองค์กรกีฬาจะเป็นยังไงแต่ผมมองว่าการกีฬาจะทำยังไงที่ให้องค์กรกีฬาก้าวเดินไปกับเราได้ มันต้องเอื้อต่อกันและกันนะครับจะไม่มีคำว่ามาโทษกันว่าช้าที่ไหนลำบากที่ไหนทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ ทุกคนจะต้องหันมามองตัวเอง ทุกคนว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เราผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนะครับ
ฮะ
เช่นยกตัวอย่างเบิกเงินล่าช้าเบิกอะไรต่างๆพอผมเข้ามาดูผมบอกว่า
เออ
คำว่าเบิกเงินล่าช้ามันล่าช้าตามอะไรตามที่งานรูทีนที่เราไม่ทำให้เขาหรือเปล่า หรือเบิกเงินล่าช้าจากที่พวกเขาส่งเรื่องมาเบิกแล้วมันช้า
อืม อืม
หรือเขาไม่ได้ใส่ใจ
ครับ
เราต้องเอาสิ่งพวกนี้มาผนวกกันให้ได้ว่าต่อไปวงการกีฬาน่าจะเอื้ออาทรซึ่งกันและกันโดยเฉพาะการกีฬาต้องเป็นตัวนำที่จะพัฒนากีฬาต่อไปครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับชัดเจนนะครับสำหรับมุมมองของท่านรองจุกที่ได้แสดงเอาไว้ในวันนี้ครับผมเชื่อว่า มุมมองต่างๆที่ได้มีการพูดคุยในวันนี้นะครับน่าที่จะทำให้วงการกีฬาของบ้านเราเนี่ยนะฮะเจริญเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสที่ท่านรองจุกนั้นจะขึ้นมาดูแลเรื่องของกีฬาในประเทศไทยนะครับวันนี้รายการคนเป็นข่าวนะครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของรายการกันแล้วครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับวันนี้ผมเดชาครูรัตนเวชและก็ท่านสังเวียนบุญโตครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะฮะขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ